ใหญ่แล้วฉันก็ไปกระจายเพราะว่าฉันน่ะจะปลีกตัวละฉันจะไปทำอย่างอื่นละฉันเห็นช่องทางที่จะไปรวยละเดี๋ยวฉันจะเอาคนไปรวยกับฉันเยอะๆฉันก็มาลดราคาเอาไปขายข้ามแบรนด์ไปดึงแบรนด์คนอื่นเข้ามาขายลดราคานะขายต่ำกว่าทุน คุณทำน่าเกลียดมากอ่ะ ครูไม่มีวันทำร้ายใครแบบนี้แน่นอนค่ะ ครูไม่มีวันทำร้ายลูกครูแม้เพียงคนเดียว แล้วครูไม่สนใจด้วยว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่จะตัวเล็กตัวใหญ่ทำผิดค่ะครูก็ลงโทษเลย เพราะว่าอะไร ลูกเราทั้งนั้น เขาอยากมีชีวิตรอดนะคะเขาถึงมาทำกับเราวันนี้หลายคนอยากรอดจึงไปย่ำยีคนอื่น อยากรอดก็เอาตัวเองให้รอดแล้วพาคนอื่นรอดด้วย นี่คือจรรยาบรรณของคนค่ะไม่ต้องของอาชีพหรอกจรรยาบรรณของคนนี่แหละพี่ปาน วันนี้ไปเจาะหลังบ้านไม่เท่าไหร่นะคะ คุณเจาะไปเถอะไม่มีใครว่าครูก็ไม่ว่าเพราะครูอ่ะ ครูรวยแล้วครูพูดแบบนี้พันรอบ คุณจะเจาะลูกครูกี่พันคนครูก็ไม่ว่าต่อให้คุณเจาะลูกครูไปหมดเลย สบายตัวแล้วกูปิดแบรนด์ก็ได้วะทำอย่างอื่นเล่นหุ้นอย่างเดียวทำอสังหาที่ซื้อไว้ตั้งเยอะเดี๋ยวไปแบ่งที่ขายนะพี่อูเนาะไปทำบ้านจัดสรรขายหรือไปจัดสรรที่ขายหรือว่าไปจับคอนโดขายดีกว่า
อืม อืม อ่า
แต่ทุกวันนี้
ปกติก็ปกติก็ทำ
ปกติเราทำอยู่แล้วความหมายเฉยๆว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้ทำแบรนด์อ่ะเรารอด
ทำอยู่แล้วครับครับ แล้วอีกอีกอย่าง อีกอย่างเนี่ยพวกเพื่อนฝูงเราก็เยอะจะไปทางนู้นทางนี้ได้เยอะครับมัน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 
ใช่
นอกเหนือการที่จะแบบ ไปแล้วอ่ะเออนะจะเลือกได้
อืมแต่เราห่วงครูยังพูดกับพี่ป่านว่าพี่ป่าน
นะ
ที่พรมาทำทุกวันเนี้ยพี่ป่านเห็นพรไลฟ์ไหมจริงๆพรก็เหนื่อยพี่ก็รู้ใช่ไหมอ่า
อืม
พรกลับมาดึกๆอ่ะพรขึ้นไลฟ์เลย พี่ป่านรู้ไหมว่าทำไมพรทำ เพราะพรไม่ได้เคยทำเพื่อตัวเองเลย เรารอดแล้ว เราทำมากพอจนเรารอดอะค่ะไม่ใช่วันนี้เรารอดเราทำเท่าหางอึ่ง สี่ปีมาเนี้ยเราทำให้ทุกคนเห็นว่าเราทำจนเรารอด แล้วเราจะทำยังไงให้ลูกเรารอด ครูทำทุกอย่างค่ะให้ลูกครูขายดีทุกคน
นี่แหละไอ้คำว่าลูกเรานี่แหละ
อืม
ใช่มันมันมัน
อืม
มันต้องรอดอะแล้วครูจะไม่ทิ้งลูกครูสักคนเลย ครูจะให้พี่ลุงกับพี่ป่านเช็คตลอดเวลานะคะเช็คเสมอค่ะ ว่าพี่ป่านเช็คดูนะจะปล่อยตัวนี้แล้วนะพี่ป่านโอเคไหมพี่ป่านยอดใหญ่อยู่ใครตอนนี้ปล่อยไปยอดใหญ่เป็นไงพี่ป่านไปถามนะพี่พี่ลุงคนนี้เป็นไงบ้างเฮ้ยพี่ลุงคนนี้ขึ้น
อืม อืม
ซี อี โอ ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรใจเย็นพี่ลุงอ่ะอุ้ยพรคนนี้อืมกำลังจะขึ้นได้เลยแต่เงินน่ะมันมาไม่ทันอ่ะไม่เป็นไรพี่ใจเย็น ครูอะค่ะใช้ความคิดตลอดที่จะไม่ให้ลูกครูผิดหวัง ครูจะทำยังไงให้ลูกเราอ่ะสมหวังแต่ก็ไม่ทำร้ายคนอื่น ไม่ใช่อยากช่วยคนหนึ่งแล้วทำให้คนที่เขาอ่ะเอ้ย
อืม
ทำให้ฉันเสียผลประโยชน์ไม่ครูไม่เคยทำถ้าวันนี้ค่ะเรารักเรารักตัวเองเป็นอ่ะ คุณต้องรักคนอื่นเป็น คุณรวยให้คนอื่นเขาดูก่อนค่ะก่อนที่คุณจะมาประกาศว่าพาคนอื่นเขารวย คุณไปดูปีแรกชนิตาแดงวิชัยในหนึ่งปีแรกครูไม่เคยหลุดจากปากว่าจะพาใครรวยเลย จริงไหมพี่ปาน
ใช่แล้วไม่ยอมให้เรียกครูด้วย
ไม่ให้เรียกครู ไม่บอกว่าพาใครรวยจะพูดแค่ว่าให้วิชาแล้วเอาไปรวยเอง เพราะครูเป็นคนไม่ทำร้ายใคร ถ้าครูยังรวยให้คนอื่นเห็นไม่ได้ ยังมีร้อยล้านไม่ได้อย่างที่ปฏิฐานเอาไว้ยังไม่สามารถทำให้คนอื่นเห็นว่าครูสำเร็จได้ครูจะไม่พูดแน่นอนว่าครูจะพาใครสำเร็จไม่กล้า แล้วไม่กล้าบอกว่าเรียกครูนะไม่กล้ายิ่งมาเรียกแม่ครูหรือมาเรียกแม่ยิ่งไม่เอาใหญ่เลยถามพี่ป่านได้เลยแบบไม่เอาเลย เพราะครูอายตัวเอง เป็นคนที่ยอมรับไม่ได้ถ้าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จจากเบื้องลึกของตัวเองอะค่ะแล้วให้คนอื่นเห็นคาตา ถ้าครูจะรวยครูจะรวยให้คนอื่นเห็นคาตาจริงๆแล้วไม่เคยปิดบังไม่เคยหมกเม็ดใครเลย แล้วก็ต้องสำเร็จจริงกล้าสอนเขากล้าให้เขาทำตาม เหมือนการปฏิบัติธรรมไม่กล้าเลยเพราะว่ากลัวบาป ถ้าเราปฏิบัติไม่ได้เราจะกล้าสอนใครไว้ทั้งสวดมนต์โอ้ยไอเราสวดบ้างไม่สวดบ้างแต่ไปบอกเขาว่าต้องสวดทุกวันนะกลัวบาปไม่เพราะฉะนั้นเราต้องสวดทุกวัน เจ็ดปีเข้าปีที่แปด ครูเชื่อว่าวินัยสูงสุดแล้วค่ะ จากผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะที่พิสูจน์ให้หลายๆคนเห็นตลอดเส้นทางเดิน ว่าที่มีวันนี้ได้อะค่ะเพราะจริง แล้ววันนี้ถ้าใครที่ต้องการจะมาเจาะเอาลูกครูไปครูไม่โกรธ ไม่โกรธเลยไอ้ที่พูดนี่ไม่โกรธนะคะแต่กำลังจะบอกว่ารับผิดชอบชีวิตเขาให้ได้ ไม่โกรธไม่ว่าไม่เคืองแล้วรับประกันได้เลยว่าไม่มีการแบบ โอ๊ยจะคุยกันไม่นู่นนี่ไม่มี ทั้ง